สวัสดีครับผม พบกันอีกครั้งครับกับการวิเคราะห์กราฟ Bitcoin โดย CryptoSai ครับ วันนี้ก็วันที่ 9 กันยายน ขณะนี้เวลา 22:34 น.นะครับ ราคาของเหรียญ cryptocurrency แล้วกันเนาะ มีการกลับตัวขึ้นมาได้รุนแรงมาก เมื่อช่วง ขออภัยฮะ เมื่อช่วงตอนที่ช่วงเที่ยงๆใช่ไหม 9 โมง 10 โมง 10 โมง ผมกำลังนั่งจัดร้านเลย ผมกำลังจัดร้านอยู่เลย ก็เกิดการที่ว่ามีการกลับตัวขึ้นมาครับ เมื่อตอน 10 โมงเช้า 15 นาทีแล้วกัน ขึ้นมาเปี้ยงเลย ซึ่งแบบตกใจเหมือนกันว่า โอ้โห เขาขึ้นมาตอนที่ผมไปโพสต์ใน Facebook ตัวเองด้วย Facebook ของ CryptoSai นะครับ เอาโฆษณาครับ ฝากไปกดไลค์กดติดตาม CryptoSai ด้วยนะครับ นี่ ช่วงตอน 11 โมง อ๋อ ผมไม่เห็นตอน 11 โมง นั่งจัดร้านอะไร จัดร้านนั่งเสร็จเรียบร้อย นะ ขึ้นมา 20,000 ดอล ตกใจเหมือนกัน โอ้ แบบกลับตัวมาเร็วมาก แรงมากนะครับ ก็ขึ้นมาถึง 20,000 ดอลเรียบร้อยแล้ว ในเวลานี้ครับ 21,250 ดอลลาร์แล้ว ก็ดูดีเนาะ ในการที่ว่าขึ้นแล้วอะ ถ้าถามถึงว่าไอ้ตอนที่ย่อตรงเนี้ยก็เนาะ ลงมาเกิดสัญญาณ Regular Bullish Divergence แล้วสัญญาณสุดท้ายน่าจะส่งผลในตรงนี้ จริงๆก็คือมีคนกลับเข้ามาซื้อนั่นเอง เงินไหลกลับเข้ามาในช่วง 11 โมง จะบอกว่าเป็นช่วงที่ฝรั่งตื่นหรือเปล่า ก็ต้องลบ7อีกที เพราะเราบวก7เนาะ ก็เหมือนกับว่า 2 ทุ่มเราก็ประมาณ 9 โมงเช้า 10 โมงเช้าบ้านเขา เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ 11 นาฬิกาเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นโซนเอเชียบ้านเรา น่าจะมาเล่นกัน อาจจะจีน ถ้าไม่ถึง ไม่จีนก็อินเดีย <laughs> อะไรแบบนี้แล้วกัน เพราะว่าจีนเขาก็ต้องมุด VPN เอาแล้วกันเนาะ โอเค มาเริ่มดูกันเลยดีกว่า วิเคราะห์ indicator เนาะ ถ้าถามถึงว่าที่มันขึ้นแรงๆเนี่ย ขึ้นเพราะอะไร ผมก็อาจจะให้น้ำหนักไปเกี่ยวกับการ The Merge จะเกิดขึ้นแล้วกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเหรียญ Altcoin ควรจะขึ้นแรงกว่าเนาะ ถ้าหมายถึง Ethereum ถ้าเกี่ยวกับการ The Merge เนาะ แต่ตอนนี้จริงๆแล้ว Bitcoin ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห 10% ใช่ครับ 10% เลยนะ ตั้งแต่แท่ง 7 โมงเช้าแล้วกันมา เราดูแท่ง 7 โมงเช้า 7 โมงเช้า ปั๊บ ใช่ครับ มี Bitcoin เนี่ยที่กลับมารุนแรงมาก ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ The Merge 100% แล้วกัน เนาะ ก็มีบางส่วนแล้วก็มีการเก็บกลับเข้ามา หรือถ้าใครมีข่าวอะไรแชร์กันได้นะครับ จะได้เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วย โอเค อันนี้กล่องเขียวเก่าเฉยๆผมลากมาดูเฉยๆ ตอนนี้ก็คือกลับตัวมาถึงนี่ละ เพราะฉะนั้นเริ่มกันเลยแล้วกัน indicator ก่อนเลย Time Frame 4 ชั่วโมงครับ indicator เนี่ยคือสูงปุยมุ้ยแล้ว ขึ้นไป overbought แล้วครับ ลบเลย เส้นกดเนี่ยลบเลยครับ เส้น Divergence นะ ไม่ได้แล้วตอนนี้นะ ใครใช้กระเป๋า Phantom Phantom สามารถ burn จากในกระเป๋าได้เลยนะครับ อ๋อ เกี่ยวกับการที่ว่าบางคนโดนโอน NFT scam เหรียญ scam มานะครับ สามารถ burn บน Solana ของกระเป๋า Phantom Wallet ได้เลย โอเค มีเพื่อนมาแจ้งข่าวคุณอูแจ้งข่าวมานะครับ คือถ้าถามถึง Time Frame 4 ชั่วโมงตอนนี้ครับ คือปุยมุ้ยไปหมดแล้วนะ ขึ้นไปแบบ ขึ้นไปพูดแล้วนะ <laughs> มันเขียวเกินมากเลย แต่ก็ดูดี ดูดี อ่ะ มาดู day กันดีกว่า โอ้ day เนี่ยขึ้นสูงดีจัง ไม่ได้ด้วยครับ RSI ไม่ได้ยังไม่มีการย่อหรือกลับตัวเลย ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวใน Time Frame Day แล้ว ในตอนนี้ครับ คือเหมือนกับว่ามีความกาวแล้วแหละว่าไปเจอกันอีกทีนู่นเลย 22,000 ดอลลาร์ เพราะว่ามันเป็นเส้น MA 50 Time Frame Daily ควรจะต้านเขาไว้ก่อนช่วงแรก แต่ก็ไม่จำเป็นนะ อาจจะขึ้นต่อเลยก็ได้ เหมือนกับที่ว่าใน Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ย มันขึ้นมาเบรกโซนสีเขียวโซนทุกโซนเลยเนาะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าโอเค มันมีการต้านรับกันไว้อยู่บ้าง ในช่วงของตอน 11 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา อยู่ช่วงประมาณโซน top ของโซนสีเขียว เพราะมันเป็นแต่เขาเรียกว่าแรงรับแรงต้านเก่านะครับ มันก็มีรับกันช่วงหนึ่ง สุดท้ายขึ้นต่อขึ้นขึ้นขึ้นเลย ก็ดูดีมาก เพราะฉะนั้นในโซนด้านบนที่กดลงมาเนี่ย ลบละ เอาโซนด้านล่างที่เตรียมรับเขาอีกรอบหนึ่งดีกว่า เนี่ยเส้นนี้แหละครับ รอรับอีกรอบหนึ่ง แต่ก็ไม่ต้องย่อมาถึงขนาดนั้นได้ก็ได้ แต่ว่ามีโอกาสครับ ตอนนี้คือแก็ปของเขาเนี่ย ขอปรับโซนเลยแล้วกันเนาะ ลบละ ปรับโซนเลย อันนี้ไม่ได้ อันนี้โซนเขียวอดีต ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวต้องมาวางแผนกันใหม่ คือมันขึ้นขนาดนี้ ที่น่าห่วง ขอไปครับ จะเลอ พอดีเพิ่งทานข้าวมา MA 200 ให้ได้ก่อน ไม่ได้ ต้องย่อได้ถึงเนื้อเดิม มันจะสูงแล้วสิ มันจะสูงแล้วสิ มันจะกี่เปอร์เซ็นต์ได้ ถ้า 4% นี่ไม่ไหวนะ 3 เหรอ ได้ อ้าว กลับมา 20,000 นี่ 20,600 ดอลลาร์ครับ เป็น stop loss ที่น่าสนใจวันนี้แล้วกัน <coughs> โอเค โซนประมาณนี้ แล้วก็ Copy ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ใส่ตัวเลข โอเค ก็เอาใส่ผิดนะครับ 20,600 ดอลลาร์เป็น stop loss ใหม่วันนี้ หรือเอาให้เร็วขึ้นดีกว่า เดี๋ยวออกไม่ทัน เอ้ย ไม่ได้ อ่ะ อันนี้แหละ อันนี้แหละ อันนี้สวยละ ทำไมถึงเลือกตรงนี้ เพราะว่ามันจะเป็นโซนเนื้อเดิมที่เขาเพิ่งทำไปครับ เมื่อช่วงของตอน 15 นาฬิกา มันน่าจะพอรับเขาไว้อยู่ ก็คือมันใกล้เลขที่น่าสนใจอยู่แล้ว 20,600 นะครับ แล้วในอดีตเนี่ย แถวๆโซนนี้แหละ ที่รับกันไว้อยู่ เนี่ยมันได้ถึง 20,700 ด้วยนะครับ แต่ว่าเลือก 600 แล้วกัน ขึ้นมาแรงมีโอกาสสะบัดลงมาย่อนะ เพราะฉะนั้นถ้าปิดเนื้อหลุด 20,600 ดอลลาร์เนี่ยก็น่ากลัวอยู่ อาจจะกลับตัวมา sideway down ลงมา revisit อีกรอบหนึ่งไหม ปึ๊บ ปัก แล้วก็ค่อยขึ้นใหม่ อะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือมันเป็นไปได้เยอะ มันมีโอกาสเป็นไปได้เยอะอยู่ ทำไมถึงเป็นไปได้เยอะ เพราะว่า The Merge ที่จะเกิดขึ้นเนาะ จริงๆ บางทีข่าว The Merge มันมานานแล้ววิ่งไปแล้วเหรียญนะวิ่งไปแล้ว บางทีข่าวดีซื้อข่าวร้ายเสีย เอ้ย ไม่ใช่ ข่าวดีขาย ข่าวร้ายซื้อ ข่าวดีขาย ข่าวร้ายซื้อ มันจะมีเทคนิคนี้ เวลาข่าวมาดีๆ ทุกคนจะโฟโมว่า เฮ้ย เหรียญมันจะต้องขึ้นต่อ แต่เขาประกาศมาตั้งนานแล้ว มันไม่ใช่ว่าเราไปซื้อตรงหน้างานไง เหมือนซื้อบัตรคอนเสิร์ตหน้างาน มันไม่ใช่ว่าบัตรคอนเสิร์ตจะถูกลง ถ้ายิ่งอยู่ในนะ <laughs> เออว่ะ ก็เรียกว่าแบบ มันก็ต้องโก่งราคาก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่ม แต่ว่าเมื่อคอนเสิร์ตมันเริ่มไปแล้วอ่ะ มันก็ต้องราคาลงเนาะ ระหว่างนั้นราคาเขาขึ้น ก็ทำกำไรกันไป เขาก็เทขายกันไป ไปเรื่องคอนเสิร์ตได้ไงเนาะ อ่ะ มา ส่วน gap ตอนนี้ครับ ที่น่าสนใจก็คือการที่ว่าไม่ควรหล่นลงมาหลุดเส้น MA 50 ละ ในรอบวันนี้นะ ไม่ควรหลุดลงมาเกิน MA 50 ให้ gap นี้แล้วกัน เพราะว่าจะได้ออกเร็วขึ้น อ๋อ ออกเร็วขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าโซนแดงเนี่ย ถ้าย่อลงมาโดนโซนแดงเนี่ย ก็ยังเป็นจุดที่มีความน่าสนใจในการเพ่งเล็งแล้วกันเนาะ ใช้คำว่าเพ่งเล็งในการมองแล้วกันว่าอาจจะเป็นคนที่ตกรถไปก่อนหน้านี้ ถ้าเขาลงมา revisit ที่เส้นเทรนสีฟ้า แล้วไม่หลุดต่ำไปมากนัก ไม่หลุดเส้น MA 50 ด้วย ตรงนี้อาจจะเป็นการ revisit แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ แต่ indicator เนี่ยคือสูงปุยมุ้ยไปแล้ว ไม่มีสัญญาณการกลับตัวลงเลยนะ ไม่มีเลยนะ Divergence ไหม ยก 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 ไป ไม่มี ไดไม่มี ถ้าจะบอกว่า Divergence ของโซโต เอาไม่ใช่ดิ การกลับตัวของ Stochastic เนาะ ตอนนี้ Stochastic น็อกร้อยครับ การจะกลับตัว ถ้าดู Indicator Stochastic ต้องให้มันทิ้งดิ่งลงมาครับ เปอร์เซ็นต์ K เนาะ เส้นสีฟ้าเนี่ย <coughs> เปอร์เซ็นต์ K ต้องทิ้งดิ่งลงมาเยอะๆ กว่าเปอร์เซ็นต์ D จะถือว่าเริ่มกลับตัวได้บ้าง คือสัญญาณ 4 ชั่วโมงยังไม่เจอเลยในการกลับตัวนะครับ ก่อนกลับตัวต้องพักตัวก่อนไง มันควรจะดี แต่มันก็เกิดได้ครับ จะขึ้นมาปุ๊บลงมา เนี่ย ขึ้นมาถึงนี่เสร็จลงมาเนี่ย ตรงเนี้ย ก็ไม่ผิดวิสัยนะ ไม่ผิดวิสัยเนี่ย ล้าง short ล้าง long ล้าง long ล้าง short <laughs> ก็ได้นะ เพราะสมัยนี้คือมันมีการที่ว่ามันเกิดแบบนี้บ่อย ในการที่สะบัดล้างนี่ไง ก้อนนี้ก็ยังมีเลย เนี่ย เห็นไหม ล้อๆกันมา ก็ยังได้นะครับ เอาแต่นี่ภาพ day นี่ลืม อันนี้ภาพ day ภาพ day ควรจะ sideway นิดนึงแล้วค่อยย่อ ถ้าอยากจะย่อนะ แต่ว่าถ้าอยากจะขึ้นขึ้นขึ้นไปก็ได้ ถ้าถามถึง Indicator Daily ก็ยังสวยนะ ยังสวยอยู่ Divergence ได้ไหม ติด Regular Bullish Divergence ครับ bear ไหม bear ย่อ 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 ไม่ bear นะครับ ยังดูสวยปุยมุ้ยไปหมด โอเค เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับภาพของ Bitcoin Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็โซนประมาณนี้ ได้ครับ ก็มองเป้านี้ไว้ว่า ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วยืนอยู่ได้ที่ 21,290 ดอลลาร์เนี่ย แล้วไม่หลุด 20,600 ดอลลาร์เนี่ย จะดีมากนะครับ ไม่ควรหลุด แต่ว่าสำหรับใครที่ต้นทุนไม่ดีเข้ามาแรง แล้วเนาะ หลุดเนื้อเดิม ก็ควรน่าจะเตรียม take profit กันไปครับ ก็แถวๆ 20,900 ดอลลาร์เนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ลบไปก่อน ไม่ได้ใช้ โอเค แต่ถ้าใครเล่นแผนใหญ่ๆไม้ยาวๆมาแล้วก็ โซนสีเหลืองไม่ควรหลุดแค่นั้นนะ โอเคครับผม มีใครทักถามอะไรไหม ไม่มี งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะ ต่อกันที่ออคอย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิป Bitcoin ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับฟังรับชมก็หวังว่าการวิเคราะห์กราฟในวันนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้าง ไม่มากก็น้อยนะ แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมนะครับ Human X Club เหมือนเดิมครับ Quest ของSandbox นะ วันนี้มีการ quote tweet ด้วย นี่พาไปดูสักเล็กน้อยครับ นี่ ก็จะเป็น quest ประจำวันครับ ที่เริ่มมาตั้งแต่วันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เลย และในวันศุกร์เนี้ยก็ให้เพื่อนๆไป quote tweet ด้วยเนาะ เหมือนกับว่าอ้างอิงทวิตนะครับ เพื่อร่วมกิจกรรมเราไปดูกันสักหน่อยครับ ในการทำเนาะของเพื่อนๆทำกัน ภารกิจง่ายๆครับวันนี้ในการถ่ายรูปกับรูปปั้นคิวปิดที่เป็นน้ำพุนะ สนุกสนานกันไปนะครับ มีภาพนี้ผมประทับใจภาพนี้ เอาไม่ใช่ อันนี้ <laughs> นั่งกันเป็นแก๊งเลยนะ นั่งกันนัวมาก คนที่เข้าไปวิ่งเล่นเนี่ย คนข้างล่างนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่กิจกรรม ข้างล่างก็มี ถ้าไม่ได้เติมท้ายด้วย Human X Club เนี่ย ถือว่าไม่ได้ร่วมกิจกรรมนะ นี่ต้องดูชื่อนะครับ แต่ถ้าเขาเข้าร่วมเขาก็จะเข้ามา เขาก็คงงงว่า เฮ้ย ทำไมแก๊ง Human X Club มาเต้นอะไรแถวนี้กันนะ เนี่ย อันนี้แก๊งเดียวกันนะครับ ก็สนุกสนานกันครับในโลกของ Metaverse ก็อนาคตครับอาจจะมีการจัดคอนเสิร์ตเนาะ เพราะว่าเราก็เห็นของ Steve Aoki ก็มีการจัดของ Snoop Dogg ก็มี ซึ่งมันน่าสนใจมากในโลกของ Metaverse โอเค ประมาณนี้ละกันครับสำหรับการแวะเวียนกันไป ก็ขอบคุณทุกคนมากครับเดี๋ยวไปต่อกันที่คลิปของ Altcoin สวัสดีครับ